สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาชมต้นฟักเขียวข้างบ้านกันค่ะ กำลังทยอยออกผลหลายลูกเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักต้นฟักเขียวกันก่อนค่ะ ต้นฟักเขียวเป็นผักพื้นบ้าน เป็นพืชอายุสั้น ลำต้นยาวหลายเมตร ลำต้นมีสีเขียว มีขนหยาบขึ้นปกคลุมทั่วทั้งต้นค่ะ ใบมีสีเขียว ลักษณะหยักหยาบค่ะ ส่วนดอกของฟักเขียวมีสีเหลืองค่ะ ผลมีลักษณะกลมยาว มีขนรอบทั้งผลค่ะ ขยายพันธุ์โดยวิธีใช้เมล็ดค่ะ สำหรับฟักเขียวต้นนี้งอกขึ้นมาจากการหว่านเมล็ดค่ะ ไม่คิดว่าจะได้ผลดีค่ะ ตอนที่เห็นต้นครั้งแรกคิดว่าต้นฟักทองค่ะ ต่อมาก็เจอลูกฟักเขียวที่โตมากแล้วค่ะ เพียงไม่กี่วันก็เก็บมาทำอาหารได้แล้วค่ะ นี่คือฟักเขียวลูกแรกของต้นนี้ค่ะ เพิ่งเก็บมาสดๆจากต้นค่ะ ลูกสวยมาก ขนาดเหมาะสำหรับนำมาทำอาหารค่ะ นำมาปอกเปลือกแล้วหั่นเพื่อเตรียมประกอบอาหารค่ะ หลังจากเก็บลูกฟักเขียวลูกแรกไปสิบวัน มาดูอีกครั้ง เจออีกสองลูกค่ะ ลูกนี้เริ่มโตแล้วเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เจอลูกฟักเขียวอีกสองลูก ก็เว้นระยะไปหนึ่งวัน มาถ่ายคลิปใหม่อีกครั้งค่ะ นี่ก็เริ่มจะเป็นลูกเหมือนกันค่ะ แต่ดอกยังไม่บานเลยค่ะ ต้นฟักเขียวทยอยออกดอกมาเรื่อยๆค่ะ ดอกก็สีสวย ดูแล้วสบายใจจังค่ะ หลังจากเว้นระยะการถ่ายคลิปไปหนึ่งวัน ลูกฟักเขียวโตขึ้นมากค่ะ โตเร็วมาก เห็นแล้วชื่นใจมากค่ะ อีกลูกก็โตขึ้นมากเหมือนกันค่ะ หลังจากถ่ายคลิปครั้งที่แล้ว ก็เว้นระยะไปหนึ่งวัน แล้วมาถ่ายอีกครั้งค่ะ ลูกฟักเขียวก็โตขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดมากค่ะ ลูกนี้ที่ถ่ายคลิปวันก่อน ยังเป็นดอกตูมอยู่ แต่วันนี้ดอกบานแล้วค่ะ ลูกนี้ก็โตขึ้นมากค่ะ โตไล่ๆกันเลยค่ะ อีกไม่กี่วันก็เก็บได้แล้วค่ะ ดูไปตามลำต้นก็เจออีกลูกค่ะ แต่ลูกนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ค่ะ ลำต้นของต้นฟักเขียว พาดอยู่บนต้นทองอุไรค่ะ เมื่อลูกฟักเขียวโตขึ้น น้ำหนักก็มากขึ้น
โต
ทำให้ลูกฟักเขียวห้อยลงไปด้านล่างเกือบถึงพื้นค่ะ
มาก
ต้องดึงขึ้นมาค่ะถึงจะมองเห็น ลูกนี้โตมาก พร้อมเก็บแล้วค่ะ
อีกลูกก็โตเร็วมาก
อีกลูกก็โตมากค่ะ แต่สำหรับลูกที่เป็นไหมนี้
ลูกนี้เสียไปแล้ว
เสียไปแล้วค่ะ เก็บมาแล้วค่ะหนึ่งลูก สดๆจากต้นเลยค่ะ ลูกนี้คือลูกที่สองของต้นนี้นะคะ น้ำหนักแปดขีดค่ะ นำมาผ่าดูสดมากค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ พร้อมประกอบอาหารแล้วค่ะ ตอนเช้ามาดูอีกลูกที่ยังไม่เก็บ วันนี้โตขึ้นขนาดพอที่เก็บได้แล้วค่ะ สรุปว่าฟักเขียวต้นนี้ได้ผลสามลูกแล้วค่ะ ในระยะเวลาที่ไม่นานค่ะ หลังจากนี้ก็จะรอดูว่าจะมีผลออกมาอีกหรือเปล่าค่ะ ในการทำคลิปนี้ใช้เวลาในการเก็บภาพหลายวัน เพราะต้องการดูการเปลี่ยนแปลง การเจริญเติบโตของลูกฟักเขียว ซึ่งโตเร็วมาก ทั้งๆที่ไม่ได้ดูแลอะไรมากมาย แต่ก็ได้ผลดีมากค่ะ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกมากค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ